เยี่ยมยอดเอาละ สุดยอดจริงๆนะ YouTube Refresh ผู้เข้าร่วม ตั้งค่า Setting ถ้าช่องโดนบินก็ มันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ ก็น้องๆกับพี่ก็จะได้ลาจากกันอย่างสมบูรณ์ นะ ละ อืมไม่ดีหน่อย Open in browser คอมตรงไหนวะ อะไรคือคอม นะ ก็แค่มา stream พูดคุยกันเฉยๆนะ ขัดใจวะ มันขัดใจ ขอบคุณ เอ็ม อาร์ ที เอ็น ที ด้วยนะครับ ที่ติดตามครับ คอมตรงไหน ไม่ใช่คอมครับ สวัสดีครับน้องชาย เอ้ย ก็ที่พี่ไม่ได้ stream หรือหายตัวไปก็นะครับ เนื่องจากพี่ติดหวัดนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ ก็เลยแบบ แล้วก็ด้วยความที่แบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ก็เนื่องจากงานเยอะด้วยแหละ โน้ตบุ๊กใช่แล้วครับน้องชาย ทีม เอโต ที่จริงจะทำ VTube มานะ แต่แบบโปรแกรมมันเสลออะ ดูดิ โอ้ คือแบบเสร็จแล้วเนี่ย นะ คือแบบเสร็จแล้วเนี่ย พี่ทำเสร็จแล้วนะ แต่คือแบบ ระบบนะครับ ด้วยความที่แบบ กุมมือครับ ก็ฝากตัวด้วยนะ เออ นั่นแหละ เออ เฮียยุ่ง ไปไกลๆ เล่นไม่ได้ก็มานะ อ้าว ติดโควิด ลาก่อนน้องชาย พี่ติดโควิด น่าจะตายนะ เฮ้ย กดผิด เกือบเลย ก็มาพูดคุยกันก่อนครับ นะ ก็ยังไม่ตายนะ นั่นแหละ คือปวดหัวอย่างหนึ่งคืออะไรเนี่ย แชทมึงออกไปข้างนอกไม่ได้เลยแชท เลเยอร์ล็อต อ๋อ ติดโควิดยังไงเนี่ยเรา มีแบนไหมวะ ต้องเล่นหน่อยเราเนี่ย Legacy Edition Elite ก็ มาพูดคุยกันเฉยๆนะครับ ปวดแขนวะ โอ้ยชีวิตแขนตู Sound Shatter มูดอะไรวะ ช่างเหอะ อ่าฮะ reserve chat refresh ดิ คือย่อไม่ได้อีกนะ อ๋ออ๋อ เออ คือลือ แม่งมันไม่เห็นแชทเนี่ย อ๋อ เออ รู้แล้ว กูใช้โทรศัพท์คุยกับน้องๆเอานะ อ้าว เราเป็นไร I'm only tired โลกูน หัดรับสายน้องบ้างดีก็ดีนะเนี่ย ปวดแขนนะ อะไรเนี่ยเรา ใจเย็น ใจเย็นก่อนน้องๆ เดี๋ยวรอวันว่างๆก่อน วันนี้แค่มาคุยเฉยๆแหละ พอหลังจากจบธีมนี้เสร็จก็เคลียร์งานต่อ โอ้เฮียตายแน่กู ฮัลโหล อ่า อ่า ดีเลยนะทุกคน อ่า บอท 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 กูรำคาญบอทเนี่ย push user time ผมไปฟังแบบโลกูก่อน โอเคครับ อ๋อนะ ไปปลดแขน เล่นลิ้นเลยนะ ไปปลดแขน E Q เออนะ Y X A A กระโดด F ปะ X คือปลาดาวกระจายก็ F X แล้วก็ T โอเคอะ ส่วนที่เหลือก็ตามยถากรรมปลดแขน พี่มีโน้ตบุ๊กพี่ช่วยผมหาของได้ละ คือเขามาช่วยหาของกับเขาเวลาว่างแก ต้องดูอีกทีหนึ่งนะน้องชายว่าพี่ว่าพี่จะว่างไหม อ๋อกดตรงไหนวะ มาคุยเฉยๆตอนนี้ผมกำลังเปิดคอมนะไม่มีอะไรทำอะฝากไปก่อน โลกูนพี่ว่าพี่จะไม่ return แล้วนะก็เนื่องจากแบบแบบมันเลเวลเยอะเกินนะครับ และด้วยความที่แบบ มันเป็นแบบไม่ใช่ roleplay คือ คือแบบมันเออมันก็ roleplay นะแต่คือแบบ ถามว่าแบบมัน มันไม่ค่อยโอเคนะสำหรับผู้เล่นใหม่อะ เอา B U นะ T B Q G B อ่าตัว X เหรอ G T R T T ไม่ใช่ X F R G Z X กดไม่ได้อะ บ้า ออกก่อนเลยนะอืม ของเหรอนะอ๋อเกมนั่นน่ะนะ อ๋อไอเกมนั่นน่ะนะที่ชื่อว่าอะไรนะชิโนบิไลท์นะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวก็จะช่วยหาแหละ แต่ประเด็นก็คือพี่ไม่มีเซิร์ฟวีอะนะน้องๆนะก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ พอไม่มีเซิร์ฟวีแล้วแบบ น้องอาจจะต้องรอนานหน่อยนะแล้วก็พี่จะไม่ซีเรียสนะครับอ่านะแค่ช่วยหาของนะ พี่จะไม่เอาของนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจเล่นแล้วเลิกเล่นนะ ชิโนบิอะ เกมกูซื้อมาแม่งไอ้สัตว์สามร้อยบาทไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลย ชีวิตกู คำหยาบ สี ก็ แต่ ประมาณช่วงวันศุกร์ทักพี่มาได้นะครับถ้าน้องอยากให้พี่ช่วยหาของนะน้องนนท์นะ ก็พี่ยังไม่เปิดนานแล้วเอาจริงๆจะเป็น VTube ด้วยนะ ขี้เกียจ สกีต่อ
A hero
อ่าฟังฟัง
who saved the Hidden Leaf Village from an attack by a vicious beast.
มีวีรบุรุษคนหนึ่ง คุโกะทาเคชิ ผู้พากย์โนมิโดริกิซูกิยะ ซากุระไม่ใช่ นี่มันเก้าหางไม่นะ โชตาโร่ โชทาโร่ไม่ใช่เหรอทาโร่โช ชิทาโร่ มาข้ามเลยว่ะ แชทมาแล้วบอกว่าแชทผมเป็นคำตอบลืมโอเคครับ delay นะมันมันก็ delay ประมาณห้า
Prologue, Nine Tails Attacks.
เอ่อพี่เล่นนารูโตะสามนะครับเอ่อใน stream ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะ
My attack passed right through him.
แม่งแดกตังค์ ใน stream นั้นมีป่าวะลืม ระดับ
Who is that guy?
Regency ชายคนนั้นเป็นใครกันน่ะ
The village. Is it all right?
Mastery Man นะเราต้องสู้กับ มันก่อน
I'm worried about the village.
เหี้ยหวัดแดกอีกแล้วสัตว์สงสัยกูต้องลงโรงแล้วเนี่ย ไม่น่าจะได้เป็น cast เกมกับ VTuber แล้ว น่าจะได้ลงโรงแถวนี้ ครับ
There is no hope for you.
มันไม่ใช่ความหวังสำหรับแกอีกแล้ว
Let the battle begin!
The ninja who has the power to control the Nine Tails and can slip in and out of the hidden leaf.
ฮ่าฮ่า อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
There's only one person who fits that description.
หนึ่งสอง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 
Don't tell him. Are you Madara Uchiha?
แกมาดาระใช่ไหม
Hmm.
ไก่วะ ดาซิง นี่ห้าครับ สายห้า ก็แล้วเวลาสองนาทีโอเคไม่ไปเลย อย่าชาร์จกะ อย่าชาร์จกะ ดับเบิล
You seem concerned about the village.
เลนลินนะลิขสิทธิ์แท้เนี่ยแพงจริง
But that doesn't mean you can let me out of your sight,
แต่ก็ไม่แพงเท่าไอ้ เหี้ยแม่งลงลงแล้วใช้ไม่ได้แบบไอ้พวกวอยไอ้วีวอยนั่นเนี่ยคือแบบ
does it?
ปวดหัวเลย อยากเป็น YouTube ว่าจะย้ายค่ายมาเป็นอะไรเนี่ย
We won't let you jeopardize our village any longer. Let's go!
Let's go พี่ stream ทั้งสามนาที
Let the battle begin!
ไป การบ้านยังไม่ได้ทำเลย เอ็ก กุลามา รีบนะ
The Nine Tails is starting to act sluggish. It should be feasible to engage in close combat.
อามีไม่พอ
Now's our chance to hit it at close range.
คิวเลย ก็ถ้าเป็นภาคสี่น่าจะหนึ่งพันสามแต่ถ้าเน็ตแรงบวกไอ้ option ภาพ ที่เจอมาก็น่าจะแบบ ประมาณสามร้อยบวกสามร้อย ถึง
Look out!
พันสองพันเลยก็ได้นะ อ่าแล้วก็ที่ปิดเกมนี้น่าจะอยู่ที่สี่พันสามสามสาม พี่ก็ไปดู
Take that!
อะไร
Sir, Choza Akimichi has arrived.
Sorry to keep you waiting. Choji Akimichi at your service. I've come to join the battle.
The Nine Tails has stopped moving.
Go!
ไป
Super Expansion Jutsu!
ซุปเปอร์คาถาขยายนั้น ไม่เคยใช้คาถาแบบนี้กับ แม่งนะ X M คือเก่ง ชิบหายแล้วผมไม่ กลับบ้านแล้ว ขนาดนี้แล้วผมไม่ให้กู แม่งน้องกูเล่นแน่ๆเลย น้องกูเล่นแน่ๆเลย เอา
All right, keep it up!
Don't worry, I received word that reinforcements from the Uzui clan will arrive at any moment.
แน่นอน แค่แล้วก็เป็น เรียบร้อยที่เป็นลูกของ
Take that!
ที่หาแม่งชั่ว ที่หาแม่งชั่ว
Clan has arrived.
ที่หาแม่งชั่ว
Sorry, sir. We kept you waiting.
Let's get this party started!
จีฮาแม่งชั่ว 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 ชั่วเหลือเกิน
Look out! Now! Do it!
เร็วครับเอามัน
Yes, sir.
ไอ้เหี้ยแมงมุมกระตุก ตามมา อีอ๋อ
It looks like the attack damaged the Nine Tails, but...
เป็นดาว เวท
Even with that assault, we failed to inflict fatal damage.
A message from Shikaku. He's almost ready to go ahead with the operation.
Good. Don't let him
ชัวร์ว่ะ
until he's ready.
Sir!
ท่าน ก็เทลลี่ ก็เทลลี่
Take that!
เทลลี่
It's coming! Take cover!
นี่ก็หาแตกนี่นะ คนไม่โดนก็ชอบถอยอะไร
A message from Takanada. He's ready for an all-out attack.
All right. Launch the operation.
Let's go.
Choose.
I've got it! Now we'll launch an offensive. Get ready to attack him all at once, everyone!
เออ เก่ง
Charge!
ชาร์จ มันก็หาเลยนะ ก็ได้แป๊บนึง ก็หวัดเริ่มมาแล้ว แล้วเจอกัน ก็โบนะครับ ได้
<sighs> Holding out as expected, and yet the Hidden Leaf Village will not lose!
Now! Is this
ยังไงวะ อันนี้นะ Google Tab บักวะเนี่ย น่าจะบักเลยนะ ก็พี่ขอตัวไปก่อนครับ